ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทาง JP Car รถบ้านนะครับ ก็จะมานำเสนอรถดีๆอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับคันนี้เป็น Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ Elegance นะครับ โค้ดตัวถัง W สองศูนย์สอง เป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ เป็นปี เก้าหก แท้ครับผม สภาพเก็บรักษาครับ สำหรับคนคันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถนำเข้านะครับผม การใช้งานเป็นลำดับที่สองนะครับ เจ้าของลำดับที่สองได้ซื้อมาเก็บรักษาและสะสมเอาไว้นะครับผม ซึ่งแกก็ไม่ได้ใช้แกก็เลยขายให้ผมมาครับผม สภาพนะครับของรถคันนี้นะครับ ก็เดิมๆนะครับผม มาเดิมๆสีเดิมๆแห้งๆสนิททั้งคันครับ คุณภาพสีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เนื่องจากเป็นสีเดิมนะครับ อาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ รอยขีดข่วนขนแมวครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ สำหรับคันนี้ครับผม เรามาดูออปชันนะครับของรถปี เก้าหก W สองศูนย์สอง นะครับ ตัวท็อปนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Elegant ก็อย่างที่เราว่านะครับ ก็จะได้ออปชันเป็น Airbag คู่นะครับ ABS นะครับ กุญแจรีโมทยิงบนแล้วนะครับผม เป็น แอร์จอดิจิตอลนะครับ หนาวมากครับตัวนี้นะครับ เป็น แอร์จอแล้ว มีปัดน้ำฝนไฟหน้าครับผม ที่สำคัญมี Cruise Control ด้วยครับผม ตัวปี เก้าหก นะครับ ตัวท็อปครับผม สามารถล็อกความเร็วในระหว่างการเดินทางได้ครับผม เบาะหนังไฟฟ้านะครับ ปรับคู่หน้านะครับ ม่านหลังไฟฟ้านะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็ กระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดทุกบานครับผม กระจกมองข้างสามารถพับไฟฟ้าได้ครับผม ก็กระจกมองข้างกระจก ประตูใช้งานได้ปกติหมดนะครับ ก็จะได้คิ้วโครเมียมรอบคันนะครับ ภายในลายไม้ครับผม คันนี้นะครับ สำหรับช่วงล่างก็แน่นหนึบเลยครับผม ยางปี หนึ่งเก้า ดอกเต็มนะครับ ยังใช้ได้อีกนานของ Maxxis ครับผม ติดมากับตัวรถนะครับผม ฟังก์ชันการใช้งานเป็น ไม่ว่าจะเป็นการปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับ ก็ยังใช้งานได้ตามปกติครับ รถคันนี้ วิ่งมาแค่ แสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับผม สำหรับตัวเครื่องนะครับ ก็แห้งๆเดิมๆเลยนะครับ ทั้งเครื่องทั้งเกียร์เข้านิ่มๆครับผม ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ เครื่องตัวนี้เช็คตามระยะทาง book service มีอยู่ครบนะครับผม ภายในสวยใสนะครับ ไม่มีขาด ไม่มีแตก ไม่มีหักนะครับผม ฟังก์ชันระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้งหมดนะครับผม ฮะ เราจะเห็นได้เลยนะครับ จากตามรูปตามวิดีโอเลยนะครับผม ครับ เป็นตัว Airbag คู่นะครับผม ฮะ เป็นแอร์จอยาวนะครับผม คอนโซลสวยงามนะครับ ไม่แตกไม่หักนะครับผม ฟังก์ชันสวิตช์ใช้งานได้หมดนะครับ ทุกจุดครับผม จากจุดนี้นะครับ เราก็จะเห็นก้าน Cruise Control เล็กๆทางซ้ายมือนะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ล็อกความเร็วครับผม ตัวปรับไฟสูงไฟหน้าก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับผม สำหรับคันนี้ฮะ ครับ สำหรับที่นั่งด้านหลังก็สภาพก็ไม่ค่อยมีคนนั่งหรอกครับผม สภาพเก็บรักษาเอาไว้ครับ นะฮะ ม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกติครับ เราจะเห็นได้นะครับ จากภายในเลยครับผม ค่อนข้างที่จะสะอาดครับ คันนี้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยอะครับผม นะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นพรมเดิมของเบนซ์นะครับ ป้ายจราจรนะครับ เครื่องมือแม่แรงทุกอย่างยางอะไหล่อยู่ครบหมดนะครับผม ฮะ ข้างในก็แห้งๆเดิมๆเลยครับผม สีเดิมมาจากโรงงานนะครับ ฮะ ถ้าสนใจยังไงรบกวนติดต่อตามเบอร์นี้เลยครับผม รบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม